ว่าในเรื่องตกปลา ขยันตื่นตีสี่ตีสาม โอ้โหโดบแล้ว เข้าค่ายไอ้เติร์ดหอบขนมเนี่ย
ครับ เข้าค่ายครับ
บัง
ไส้ไข่เค็ม
อะไรนะ
ไส้ไข่เค็ม
ใช่ก็ไม่กล้องเลยให้แน่นอน
จะซื้อไปขายไง
ครับซื้อไปขายครับ
เฮ้ยกูว่าข้าวนะ ยังไม่มีข้าวกินเราไปขายนะครับ
เออขายได้ขายขายสามสิบแล้ว
มีกำไรขาย ขายก้อนเลย
เดี๋ยวโทรสั่งเลย ขายสามสิบว่ากี่สิบเลยเรา
ว่ามันน่าตกเป็นแล้วหน้าของไปขายกูว่าคนเป็นร้อยเลยวันเนี้ย
เป็นอาชีพดีกว่า
ก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ติดอีกแล้วอ่ะ
วันนี้ก็พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ พามาตกปลา
โอ้ ไม่ได้อ่ะติด
ก็เป็น คันละสองร้อยนะครับบึงวงฆ้องนะครับเปิดครั้งแรกเลย เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็น ลำ แล้วก็ ขนมปังนะครับ หลายคันเลยครับ วันนี้ฟ้าครึมๆนะครับ ก็มาละแจ็ค เติร์ดทำไมเติร์ดงานเข้าไหม
ติดปลาครับ
ปลาอะไรครับ
ปลาไหล
ปลาไหล <laughs> นี่ครับบรรยากาศ นี่ ฟ้าครึมๆครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหม
ไม่ร้อนอะ
นะครับผมก็จึงประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้รับทราบในช่วงนี้ก่อน นะครับตอนนี้ก็ได้มี ท่านที่ จะมาตกเบ็ดกันก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ก็ประชาสัมพันธ์บอกต่อกันด้วยนะครับกติกาเราเป็น
โอ้ยไม่ซ่าเลยวะ จะลงมาล่างก็มั้งพี่
อัดอะไรมาวะเนี่ย
ติดปะ
หลุดแล้วมั้งไอ้ที่
หลุดปะ
โอ้ยแจ็ค ปลาอยู่ไหนวะ
อ๋อหลุดแล้ว
โอ้โหเยี่ยงใหญ่อะชิบหาย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กำลังปูเสื่อเลย
เหี้ยล่อกูพันพุ่งมาเลยชิบหายพูด
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วลงไปดิ
เพื่อน
โอ้ยอ๋อปีเหี้ยคันพุ่งก็โดดตะคุบไปนะ ดีไหมล่ะกูลงน้ำดีเอาติดกอบัวก่อน
โอ้ย
ยี่สก
ยี่สกยี่สก
ตกหา
นี่
โอเคครับแต้มแรก ใส่ ประมาณโลนึง โอเคครับ
อยู่เปล่า
เหยื่ออยู่ไหนอะ เหยื่ออะไรเหยื่อเหยื่อไหน
อือหืออือหือเป็นไงเติร์ดมีสายไหม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แจ็คตักให้
ไม่เป็นไรเพื่อนเราเราเรา
มีสายเปล่า
อันนี้มาให้แล้ว
มีตกมามั้ง
ไหนนะเขาไป
ขวาเข้าได้สบายซ้ายเข้าไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้เอาข้างซ้ายมาเอามา
ตั้งคันไว้ ค่อยๆอ่านกลับมา มีศกมั้ง
เอาไปเล่น
มีศกว่ะ มินิ มินิรถถัง
โอ้ยโอ้ยจะถังมาเรื่อย
โอ้ยอ้วนว่ะ อ้วนตึบเลยว่ะ
แกกูยืมเหยื่อแป๊บ เหยื่อไม่ได้มา
เฮ้ยแจ็คปลามันอ้วนเองหรือหรือมันอิ่มอาหารวะ
ผมผมผมตีไปหลายทีจะ อิ่ม
ไหนดูดิ เฮ้ยใช้ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่
วัดสองโลโลโลครึ่ง
โลครึ่งเออ มินิรถถัง
มาขอถ่ายรูป
นะฮะ นะครับ
ครับ
นะได้ปลายัง
ยังเลย
ได้ปลายัง นะได้ปลายัง
ก็กูเพิ่งมาไม่ได้มาในเช้าเองไง
ตีสามครึ่ง
เฮ้ยจะตอดนะชิบหาย
เออเดี๋ยวมันก็กิน
ลูกลูกเอ้ยอย่าอย่าน้อยหน้าเขานะ
วางไว้ไหนได้
ลาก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 
เอาเกี่ยวไฟชี้นะนู ที่เดิม
ที่เดิมใช่ไหม
ให้มีเอ็นเหลืองๆวะ
เนี่ยเหลือร้อย
โอเค
ไปเอาพี่พ่อท้ายพ่อตก
เออไม่ใช่เนี่ย
พี่พ่อตกแล้ว
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือติด
นะ นะขายอะไร
ดู
อ่าแล้วกี้มันไม่อยู่ล่ะ
นะ นะทำอะไร ทำอะไร อ้าว น้าทำอะไรครับ
เฮ้ยหลักพอแล้วนี่นี่นี่
เมื่อกี้ทำไมล้มหุบ
พี่เอาไฟพิษมาครับแชมป์
ทำไม
ถ้าผมเอามาไหม ไอ้ข้างล่าง
ก็เอามาติดกันไว้ดิมันคาดนะเพื่อมันนั่นนะ
ยังไม่ทันไปไหนเลยกูหอบแล้วชิบหาย
ลุงลุงทำอะไรครับลุงครับทำอะไรครับ ต้องหน่อยอุปกรณ์โอ้โหอุปกรณ์นี่ครบเลยนะครับ
พร้อม อ้าวอุปกรณ์ความขนาดนี้ไม่ได้ปลานี่
โอ้โหมีกระองเก้าอี้ค้อนอะไรแล้ว
ล่ม
แต่แต่ ปลามันจะกินไม่กินมันไม่ไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์นะครับ มันอยู่ที่ฝีมือ
ไม่เหลืออยู่แล้ว ไม่เหลือ
<laughs>
โอ้ม
อยู่เปล่า เออดิไม่ได้เปิดไว้คันพุ่งไอ้แจ็คคันนี้แก้ว อยู่ปะ สวิงสวิง เอตักเลยเติร์ดตัก
มาแล้วแสมาแล้ว
<laughs> ไม่ได้ปิดเบรกเลยอะ
ไม่ล่วงนะ
ไอเติร์ดไปพุ่งไอคันนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่พุ่งอะตอนแรกอะ เฮ้ยฝั่งนู้นมองว่ะเฮ้ยมาแท่งกันละเฮ้ย
ตะเพียนแล้วมั้ง
ตะเพียนแล้วจะพุ่งขนาดนั้นละแจ็ค ยีโซก เฮ้ยไม่ปาดหมดเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ็ครุ่นไปใจพันหนึ่งนะเว้ยแจ็ค ถอนทั่วเลยนะแจ็ค
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่แล้วออกนี่แล้วออกสายแล้ว ออกสายแล้ว น่าจะยีโซกวิ่งซ้าย ซ้ายขวาเนี่ย
สำหรับโปรโมชั่นนะครับ ปลาชะโดห้าตัว
ผันหมดเลยนะ
นะครับเรียบร้อย
เฮ้ยเหมือนตัวเหมือนมีไซส์ว่ะ
บูดนะครับเพราะว่า
เฮ้ยเติร์ดเหมือนมีไซส์ว่ะ
ไปแล้ว สองโลครึ่ง นะครับ
อะไรวะ
ใช่เราที่ตกนี่แหละ
ยีโซก
นะครับสองโลหกนะครับ
อะไรวะ
ไม่ขาย
เฮ้ยเติร์ดพันหมดแล้วนะ
ไม่ขายนะครับไปแล้วครับ เป็นว่าหมดโปรโมชั่น
ไมค์วิ่งสายมึงเลย
นะครับห้าตัว เราจ่ายไปแล้ว หนึ่งพัน บาท ทีนี้ก็จะเหลือ
เอ๊ะ ปิดกล้องก่อน
โอ้ยกินสองขันเนี่ยนะ
สวิงสวิงลูก
เดี๋ยวผม
สวิง
สวิงเดินตัวเปล่า
คุย ผมไม่ใส่เลย
เดี๋ยวกินสองขัน
ผ่านกันมา
ไม่ต้องอัดมาก
กูไม่ได้ปลาตรงนี้เนี่ย
ติดอะไร
งัดมาเลยพี่ยกสองคันงัดขึ้นขึ้นปลาขึ้นมาก่อน
พี่ไม่จับเบ็ดคันดิ
มาเลย โอ้
ตะเพียนเนี่ย
ตัวนี้กินผมโอ้โห เอาละว่าสมัยคันเนี้ย
ขึ้นมาเลยเติร์ด
โอ้เป็นโบ้ไข่
นี่ครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ดูดิโอ้ย เพียนสายจัมโบ้ครับ
พันยังไงวะเดี๋ยวค่อยแกะ
เนี่ยก็พันรอดเฉยๆนะ
เออ โอ้โห
มันหลุดไปกินยังไงนู่นวะ ไม่ทัน
โหยหลุดแล้วเนี่ย ดีไว้เตอไปซ่อนมาก่อนเนี่ย
โอ้ โลกว่าแล้วมั้ง
เพียน อะไรอะ
ว่าแล้วทำไมมันกินดีจัง
ทำไมอะ
เฮียอยู่ต้นไหนนี่
ไหน
ต้นไม้ก็โดดลงมาปั๊บ
กระดก
เอาอีกแล้วครับ
ลอยแล้ว
อัดลอยอย่างเดียว
มาพร้อมกับบัวเลย
สวย
รองเท้าผมขาดซื้อด้วยนะ
อัดให้ลอยมันเลยลากบงลากบัวให้ลอยมันเลย ช่องนี้โลโก้เบ็ดนะไม่ใช่โลโก้จอบ มาอีกแล้ว รถถังคันเล็ก อุ้ยอ้วนว่ะอ้วนตึบเลยเนี่ย คนไทย แหมว่าเลิกติดตามเล็กจัด
เนี่ยขนาดเราเปิดเราแข็งแข็งเนี่ยไป
ไม่โชว์แล้วแต่โอ้โหสวิงเขาโอ้โห option
เจ๊เอารางวัลเลย
นี่ ดูกระชังยังไม่ลงน้ำเลยจะครึ่งวันแล้ว
โดนโดน
เจ๊เอารางวัลเลย
ไหน
หิ้วเอารางวัลเลยมันไส้
เพื่อนเดินสวิงนะสวิงนะกระชังไม่แห้งแล้วเรา
หิ้วเอารางวัลเลย
โอ้ นี่ดีใจไม่ดีใจเวียหกอ่ะ
ดูสวิงเขานู่น
สวิงตัดมาตั้งหลายแล้ว
เสียงเข้าแล้ว
เดี๋ยวหิ้วเอารางวัลเลยพี่ขอโทษนะเดี๋ยวผมหิ้วเอารางวัลนะ
ยี่สกแน่
ไปขวางกันแล้วทั้งนั้นแหละ
โอ้โห สองขีด
อ้าว
เอาเอาเอา
คนตักอยู่นี่ปลาอยู่นู้น
มาหาคนตักดิโอ้โหไงคนตักมาหาได้ไงลูก
โอ้ยมัน
อะไรอย่างเงี้ย บอกแล้วไผ่เขียวทำงาน
นั่นน่ะ สองขีด
เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวเหมาะนะ โอ้ตัววิ่งเขายังไงนะยกขึ้นเลยไม่ต้องใส่หรอก โอ้โหตักไม่ตรงแล้วอะ
กี่กระป๋องแล้วก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอ้วนนะเออ้วนแล้วของเรา
นี่บอกแล้วไผ่เขียวทำงาน
เฮ้ยตัวเฮ้ย เฮ้ยตัวอ้วน
นี่
เฮ้ยตัวอ้วนของเรา กินข้างไหนอ่ะเปิดอันนี้มาเหรอ
ไม่เปิดอันนี้ผมเปิด
เนี่ย
เออ
หัวทิ่มไง
หัวทิ่มดิ
ติดแล้วแจ๊ค
ฮะ ไม่ติดไม่ติด ค่อยๆค่อยๆนั่นมาเอ
แล้วเนี่ย
ปล่อยปล่อยเลย
เปิดเบรกไปดิ
เดี๋ยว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  ปล่อยมันวิ่งออกเอง
ตั้งคันไว้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเยอะเอาย่อนเดี๋ยวสะบัดเบ็ดหลุด
ค่อยๆกือไว้ค่อยๆกือไว้
ใหญ่เปล่าใหญ่เปล่า ติดต่อไหม
กือไว้เลยกือไว้ไม่ออก
พันต่อไหม
อยู่ปะ
ไปลงไปเอาไหม
อืม
ปล่อยปล่อยสายไปปล่อยสายไปเลย เดี๋ยวก็หลุด
ได้พันอ่ะ
เดี๋ยวเฮ้ยไม่พันอะไรได้วะลากบัว
นี่แหละตะกี้ลอยขึ้นมาแล้วนะ
หลุดไปแล้ว
ติดลากอันนี้มาด้วย
ปลาอยู่ปะ
มาแล้วมาแล้ว
ป่าอยู่ปะวะ มีมีความรู้สึกป่าบ้างไหมแจ๊ค
อยู่
ขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย ไผ่เขียวหรือมันหมู
โอ้
ไหนปลา
รุดไปแล้วมั้งเฮีย
ไม่มีปลาเลย หลุดไปแล้ว
เอาไม่พันโห
โอ้นี่นะ
หลุดแล้วไม่อยู่
โอ้เอา
เอา
ดึง
จะตักกันไปแล้วเดี๋ยวก็ตะกร้อติด
เสียดายเห็นตัวแล้วนะ
เออ อุปสรรคเยอะ
โอ้เขาเองลูก
ไหนวะ
นี่
ไปดูด้วย
มึงส่งยังไง
มึงคงดวงซวยใคร
เฮ้ยปลาอะไร
อุ้ยนี่ใหญ่ด้วย อะไรตะเพียนใหญ่
เนี่ยแค่พวกมึงขึ้นรถแค่นั้นแหละ
เนี่ยอยู่เนี่ย หมาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่มาก
ออฟอันนี้เรียกปลาอะไร
อุ้ยปากกิน
เรียกปลาอะไร
เดินจะต้องลึงเดิน
เฮ้ยออฟออฟนี่เรียกปลาอะไรเนี่ย เนี่ยเรียกปลาอะไร อ้าว ตะเพียน
โอ้โห หายเพี้ยนเฮียใหญ่จังวะ
แค่เพียงเก็บเบ็ดเท่านั้น
เดี๋ยวเราก็มีกระทั่งไปอ่ะ
ฮะ แลกกับยี่สก เดี๋ยวกูคิดแป๊บขอเวลาคิดแป๊บ
นี่ยี่สกผมได้ตัวเนี่ยไข่เต็มท้องเลย
นี่ก็ใคร
ติดมานะ
วางก่อน
หลุด
ไม่หลุด
อุ้ยใหญ่ใหญ่
ตอนดิ
เดี๋ยวจับสายนะ
โคตรใหญ่อะเนี่ยได้ แต่แชมป์ได้แชมป์แน่
ฮะ
ปลาได้แน่
ไม่เห็นมีใครไปช่างแล้วก่อนเที่ยงกูไปช่างเลยนะ
สองโล ตัวเนี้ย
ถึงปะวะ
ถึง
ถึงแล้วโลครึ่ง พอได้แต่ก็ท้ายมีท้ายอ่ะ กำลังจะคว้างเลย
เอาขึ้นมาชั่งที่กองบริการได้เลย เดี๋ยวเราจะได้มอบ
เวลาช่าง
บาท
ปลาใหญ่นะครับเป็นปลารางวัลนะครับ
พี่น้องสายเบ็ดกลับบ้านนะครับ
ใครได้ใหญ่สุดก็
เราปิดโบสถ์ไปแล้วนะครับ
จะได้รางวัล
ค่าตัวปลาชะโด
ปลาใหญ่
หรือท่านจะมีปลาตะเพียนนะครับเอาขึ้นมาชั่งได้เลยมีคนรอรับซื้อ ที่กองอำนวยการนะครับ กด หนึ่งกิโลสองขีด
อ่าครับตอนนี้
คนที่สอง
ประกาศผลรางวัลปลาใหญ่นะครับ ตอนนี้ช่องเราติดอันดับหนึ่งนะครับ ติดอันดับหนึ่งร่วม ปลาใหญ่
สเตอร์สิงห์ หนึ่งกิโลสองขีดฉะนั้นแล้ว
ปลาใหญ่
เสมอ
ได้รางวัลหนึ่งกิโลสองขีด
บาทหารสองได้คนละ ห้าร้อยบาท
เย้ ครับผม
ครับ เดี๋ยวนายกมอบครับมอบครับ ถ่ายรูปไปด้วย
ถ้าถ้าพี่แชมป์ไม่ไปก็เผื่อก็ไม่มีคนไปอ่ะ
นะครับเราได้
ติดอันดับปลาใหญ่นะครับได้รางวัล
ปลาใหญ่ไปเลยนะครับซึ่งแต้มเสมอกันนะครับฉะนั้นจึงเรียนประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องสายเบ็ด
พอได้ทุนคืนนะครับช่องเรา
สาย เอฟ ซี ช่องหน้านะครับจะไม่มีร่มอยู่
นี่ครับ
นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
มาแล้วครับ
พี่น้องทุกท่านนะครับ
ไหนไหนไหนขอดูปลารางวัลหน่อยพี่
ขอบคุณมาในครั้งนี้ด้วยครับท่านคณะกรรมการ
โลสอง
โลสองครับติดอันดับ
ฝ่ายชุมชน
อันดับปลาใหญ่ที่หนึ่ง
ไปเจอ
เจอปลาสวาย
ขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใด
ไปเจอปลาสวายป้าหนักหัวโลสอง
อืมอืม
นะครับในการเปิดบ่อเพราะเป็นครั้งแรก
พี่ไม่นึกว่าปลาสวายสองโลสองโล
ของตำบลห้วยงูในการเปิดบ่อตกเบ็ด
ปลาสวายโลสองผม
นี่นะครับ
ก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณ
ไปมาเล็กก็ผมหมดเลย
วันนี้ก็
ที่นี้ด้วยนะครับ
ถือว่า
พี่ช่างไอโอมันโลหกเลยวิ่งไปอ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่
ประสบความสำเร็จ
ไปช่างได้โล
ตะตะกั่วอยู่ในปากเลยแฮ่หลอก
อะไรโล
<laughs>
ตายแล้ว
ได้ปลาใหญ่นะครับปลารางวัล ของ
โอ้
<laughs> ปลารางวัลของวันนี้นะครับ
ปลารางวัลครับใหญ่สุดครับแชมป์มวยกดครับ
โลกีได้เหรอ
Champ Channel
Champ Channel นะครับ ก็พอได้ค่าคันคืนครับ
อ่าไม่ไม่ได้พันหนึ่งพอเจอสวายป้ามาเท่ากันอีกหารสองเลย
<laughs> เออ มาเจอถวายปาดหน้าซะอีก
เท่ากัน
โอเค
แชมป์ดีใจป่ะแชมป์ลืมโออิชิไว้ในถุงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับมาโออิชิกลับไปด้วย
เฮ้ยลืมไปนู่น เฮ้ยกูลืมน้ำอยู่นู่น
นะครับส่วน
นี่ ทีเด็ดนะครับ
สมัยก่อนเขาบอกว่ามาที่วงบึงวงฆ้องกันแล้วบอก
ไม่ใช่เหยื่อนะ อาศัยบนถึง
ถ้าอยากดูเรือแล้ว ต่างยาก
อยู่ปะเนี่ยนะฮะ ฮะ โอ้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 
ก็ปล่อยให้มันออกมาก่อนดิ
ยังไง ยังไงโอ้โห
ลากหัว
ยังไง
เบ็ดกูอ่อน
ยังไง อยู่ไหม หลุดเมา มาวะมาวะ มาวะ มาวะ ปลาหรือไร โอ้ยหลุดไปแล้ว ปลาหลุดไปแล้ว
ติดลากไอ้
โอ้โห
เฮ้ยสายอะไรเนี่ย
สายอะไร เดี๋ยวดีดหน้า ค่อยๆเฮ้ยเฮ้ยสายสายอะไรใครติดมาด้วยวะ
มันมันมุดลาก
อัดแล้วคุดก็นี่ล่อสายเข้ามาด้วยเนี่ย โอ้โห มัน เก็บแล้วไง มันลงแล้วมันมุดไปติดพวก ข้างล่างอ่ะ
มัวลีลาแหละตอนที่เขาส่งยังอยู่เลย
เออเอจับส่งยังดึงดึงดึงอยู่เลยมั้ง
มันมันหนังอยู่
หุย นะ ปลาหมึกเหรอ โหติดมาเป็นพวเลย ปลาหมึกเลยเนี่ย
ทำไมมันมุดอย่างนี้วะ ไม่ว่า
มันวิ่งไปพันสายไปพันแล้วเวลาเราอัดสวนมามันก็รวบหมดเลยดิ
แล้วเบ็ดอ่อนอ่ะมันอัดเลยไม่ได้อะเข้าใจปะ
กดคันปื๊ดปื๊ดเลยเออัดปึ้งยังอยู่เลยนะ
แต่ตอนส่งมายัง
มัวใส่หมวก
ยังดิ้นอยู่เลยตอนที่ส่งมา
อยู่แล้ว
ไม่ได้ว่าวิ่ง
แล้วต้องคนมาเหรอ
เออเขาขุดเอาสิ
งานถ่ายทุกงาน โอ้โห
ได้กี่แต้มแล้วอ่ะ
สี่แต้ม
นี
พอแล้ว
่ เยอะดิ
ตีแล้วหลับตีแล้วนอนเลยครับ
เทพบรรทม
ทำงานแล้วเหมือนอย่างนี้วะ
เริ่มทยอยกลับไปแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นช่วงเย็นอีกเที่ยว
เรามานะหกโมงออกหกโมงได้ ตีไม่รู้คนต้องเยอะ โอ้พี่อยู่อยู่เชิญมา
น่าจะเป็นตะเพียนนะ
โอ้ยใหญ่ว่ะพี่แชมป์
ลอกไม่ออกไม้มันติดกิ่งไม้มันติดเศษมาด้วยปลาอยู่นะ
อยู่
ปลาอยู่ปลาอยู่
เชิญเติร์ดไปไกล
เลี้ยวมาทางนี้สิ
ตะเพียน ตะเพียนตะเพียน
ป่าอยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะ
อยู่ แล้วไม่ลากไปพันบัวอีก แล้วไม่หลบบัวโถถัง
ทำงานเร็วเลย
พี่ออกมาทางนี้ดิ มันติดอยู่มันติดอยู่ฝั่งนี้พี่ต้อง เยอะไปทางนี้
ปลายคันพันเอ็นก้นต่ำเออ ค่อยๆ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 ดึงคันตรงๆนี่ทำคันตรง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป้เออเอออย่างนั้นแหละค่อยๆค่อยๆเติร์ดหลบ
ภาพคุยเลยวะ
ไม่ไม่หลุดว่ะ ลงเหอะน้ำตื้นแค่นั้นแล้ว เฮ้ยแต่ยังอยู่ตะเพียนใหญ่นะ
จับดิ จับดิ มาดิ โอ้น้ำตื้นจริงเหรอวะ
ตื้นไปดิเอาเอ็งมาลงมาเลยนะไปเอาเร็วๆเดี๋ยวมันหลุด
ข้าไม่ยอมแล้วตอนเนี้ย
เร็ว
เฮ้ยน้องมาน้องไปแล้ว น้องไปแล้ว
เร็ว
แล้วพี่จับเอง
ไหนอะ
ตอนตอนกดสวิงต่ำ
ลองเอาผมเปียก
โอ้โหไอ้น้องรัก
น้ำตื้นน้ำตื้นเอ้ยล้างแข้งล้างขามากินข้าว ล้างแข้งล้างขามากินข้าวตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่
เดี๋ยวใจจัด
โอ้ โหเหี้ยตัวตะเพียน
เฮีย
เออช่วยมันเอาให้มันขึ้นมา
เออคือ เดี๋ยวเออขึ้นก่อนขึ้น
ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้ป่ะ
ติดทอนยี่สิบใช่ไหม
ผมไม่ไม่ง้อตะเพียนกันวะ
โอ้ โหยี่สกเฉย ยี่สกเฉย
จะได้ช็อตเลยนะ
เข้าเนื้อละ
เกียร์มันนะ
เข้าเนื้อละ
กินมันหมูเลย
กินมันหมูอะดิมันคอลลาเจนอะ ที่ได้มันหมูนั้นนะ
ขามันหมูมาให้
โอ้โห ใครมากแล้ว <laughs>
ยักษ์
เป็นไงเซนเติร์ด
ตะเพียนนะดิ
มีสายเปล่า
มี
เฮ้ยมันกินไม่เหมือนตะเพียนลอกมันออกอ่ะยี่สกอะดิ ถ้าลอกมันออกอ่ะนั่งไงล่ะ อู้อู้ อู้อู้
กำลังเปรียวเลย
อืม
ไหนวะสายอยู่ข้างไหนวะนะ
เนี่ย
หน้า
ตรงตรงตรงหน้าแหละ ค่อยล้าง
ขึ้นไปเติร์ด
ลากมาลากเข้ามา
งัดหัวลอย
แจ๋วนี่เมื่อกี้ตะเพียนใหญ่นะครับไม่ได้ถ่าย
เฮ้ยของเราไม่ได้ตะเพียนในเขาบ้างวะ
จะไปทำอะไรปลาตะเพียน
เอาไปต้มเค็มแต่มันหวาน
<laughs> ต้มเค็มแต่มันหวาน
ยักมาด้วยมาแก้วด้วย
มานี่เลยไม่ไปไหนแล้ว
เบื่อแล้วก๋วยเตี๋ยว
อยากกินอะไรไม่รู้
นั่น นี่
เอาขวา
ปลาอ้วนทั้งนั้นเลย
ราคาน่าจะเบียดอยู่
ไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้ครับ ไปไปไป ดูสิ เบ็ดยังไม่เก็บนะรอก่อน อันนี้ของใครเนี่ยน้าออฟเหรอ อ๋อเป็นไงเนี่ย
เพียนใหญ่
กี่แต้มอ่ะ
สิบกว่าแต้ม
นับไงได้สิบกว่าวะ
ก็ยังได้ติดนี่กะ
โอ้ยติดกี่ตัว <laughs> ติดจู้ได้เจ็ดตัวเลย เดี๋ยวมาดูนะครับผลงาน วันนี้นะครับ เหยื่อลำขนมปังแล้วก็ มันหมู โอ้โห นี่ครับ
โอ้ยนึกว่านั่งไงมันก็นั่งนู่นนี่ก็
ก็เป็นยี่สกกับตะเพียนนะครับ เหยื่อขนมปังกะลำนะครับ แล้วก็มันหมูเกี่ยวเป็นตัวท้ายนะครับตัวล่าง ก็สิบกว่าหางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชากินช่องนี้มีผลงานแน่นอน ยังไม่เก็บนะ เอาขึ้นมาดูก่อน
ไม่ไม่เอาปลาผมขึ้นมาถ่ายด้วย
ยกไม่ไหว ปลาเยอะจัดดูดิปลาตะเพียนนี่ดูไซส์ปลาตะเพียนนี่
ปลานะออฟก็เยอะไม่เอา
ใหญ่กว่ายี่สกอีก รถถังคันเล็ก แจ๋วหวานเจี๊ยบได้ปลารางวัลด้วย
เฮ้ยปลากิน
กินไหน
เป้
ไหนวะ
คันเขียวอะ เออดึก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 เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ไม่กินแล้วปล่อยมัน
เฮ้ยเดิน
ไหนวะ
เฮ้ยมันยุ่งอะไรแชมป์
เดี๋ยวขอรูปนิ่งนะโทรศัพท์ไปถ่าย